ไปเลย เบาน้ำปากไปน้ำ
เดี๋ยว หยิบเลยครับหยิบเลยครับครับขอบคุณครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับแม่หยิบเลยครับ
สาธุขอให้ร่ำรวยมหาศาลเป็นทานพาชนะคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถันา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คร บ
สาธุ
ครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับให้ยายต้อยบ่
แกงเลี่ยง
แกงเลี่ยงยายต้อยเอา
แกงเลี่ยงอีหลีโอ้ยละ
ของเฮากะ
อันนี้มีกะทิ
มีกะทิเลี่ยงจ้า
มีกะทิครับผมหยิบเลยครับหยิบเลยครับมีกะทิครับ
มีกะทิเลี่ยงจ้า ได้จะขอ
ดูครับดาวร้ายครับดาวร้าย ที่หาแนวอยากแนวกินไม่กิน
แมวมีกะทิป่ะจ้า
ก็บอกไอติมหน่อยเล่าให้หน่อย
กะยาไปสวยมึง
เอาเลยเอาเลย
เด็กเดือนเนี่ย
เจ้าบอกแล้วเนี่ยกระเทยน้อยเนี่ย วัดกระเทยน้อย
วัดกระเทยน้อยครับวัดกระเทยน้อย
อันนี้ก็บอดกระเทยน้อย
มีกะทิป่ะจ้าของเมืองอุดรเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆจ้า
หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเด้อครับเด้อครับ
จ้าเด้อ
หยิบเลยครับ
อุดรจ้า
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ ขอบคุณครับที่นำพวมมาให้
อันนี้มีกะทิกับถุงหนึ่งกับ2 20 บาทนึง
มารุ่นสร้างไข่มาเยี่ยมมาส่งให้เรา
มันบอกว่ากินแนวนี้มันตื่นยากๆแต่เว้ย
หยิบเลยครับ
เอาน้ำมาให้
น้
มาจากเมืองอุดรเด้อจ้าเด้อ มาจากเมืองอุดร
หยิบเลยจ้าหยิบเลยครับหยิบเลยแม่หยิบเลยครับ
มาจากอุดรบ้านเฮาจ้า
หยิบเลยจ้าหยิบเลยครับหยิบเลยครับ หยิบเลยครับหยิบเลย
จ้ามาจากอุดรจ้า
หยิบเลยจ้าไม่มีมือใส่หรอก ลายเยอะหมดหยิบเลยครับหยิบเลยแม่หยิบเลยครับ
มันเขียนป้ายไว้อย่างนี้ อ่านแบบตั้งกันนะ
โรงทานส้มตำหมี่กะทิคุณต้อยพร้อมครอบครัวตลาดแฟมิลี่ซิตี้ หยิบเลยจ้าหยิบเลยจ้าหยิบให้แน่ครับหยิบให้แน่ครับสวยกันดิ โอ้ยนี่บ่
มีกะทิจ้า
ฮะ
มีช่างกล้องด้วยเหรอ
โอ้ฟันทำไมขาวจัง ปากลง
ถ่ายรูปทำไมเอาน้ำมาซิชนะถ้ามันเหงื่อออกนะ เลยเห็นนางอยู่ซื้อเด้อ
เอาไปอัดไปอันที่ดีได้วะนี่ นี่มันต้องที่ดี
เดี๋ยวไปแจกกันใช่บ้าน
แจกมันก็ว่าง
โอ้ยอยากไปซิมมีกะทิเด้อจ้าเด้อ
หยิบเลยจ้าหยิบเลยครับ หยิบเลยครับหยิบเลยครับ หยิบเลยจ้า
ขนาดของพวกนี้เลย
มีกะทิป่ะจ้า
หยิบเลยครับ
อยากให้ชิมดูครับผม
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
อร่อยครับผม
หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
มีกะทิป่ะจ้า มีกะทิป่ะจ้า
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ หยิบเลยลูกหยิบเลยครับ ครับครับขอบคุณครับผม
อ่าเอามาแลกกันเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เอาปะ พอแล้วเนาะ
คุณท่านไปหาเอาถาดไปหา
เฮ้ยเอาชา
มีกะทิจ้า
ย่างยายเพิ่นได้ไปมีถาดบ่ ป้าย่างยายเลยลูก
ครับผม
หยิบเลยครับขอบคุณครับหยิบเลยครับผมหยิบเลยครับมีกะทิครับ
มีกะทิอร่อยอร่อยนะจ้า มีกะทิจ้าคุณพี่
หยิบเลยครับหยิบเลยครับเอาคือว่าได้อย่างทีนึงมาบอกเอาข้าวละฟิวมากินนะ
มีกะทิจ้า
หาอยู่
อาหารย้วนเนี่ยจ้าเด้อ
เอาเขาเจ้าแจกข้าวละฟิวทางไหนวะ
ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวนะครับเพื่อการสงบ เราจะ ตั้งจิตอธิษฐานถวายสังฆทานร่วมกันนะครับ เรียนกราบพ่อแม่ครูอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบ กราบ
หาดูดิถ้าหนูเดินตามพี่หนูก็ไม่ได้กินที่หนูอยากกิน
อิมินา สักกาเรนะ
ถ่ายวิดีโอไปอัดอันลงซีดีอันเมียแจกบ้านเฮา
ชยามะ
เมียแจกบ้านเฮา
อิมินา สักกาเรนะ
เดี๋ยวกูพาน้องไปเอานี่ก่อน
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับมีกะทิครับหยิบเลยครับ
สังฆังอภิปูชยามะ
ถ้าไม่มีคนหยิบผมจะหยิบ
ข้าพเจ้า ขอ
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวเขาเจ้าการกะทิแล้ว
โอ้มือปืนไหนดีคอลลาฟิวมา
องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า
Thank you คอลลาฟิวนี่ละเราต้องการดึงเข้าไปนี่
สงฆ์
หากจอก
ด้วยเครื่องสักการะ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ไอติมได้แล้วครับ
รับ ไอติมมาเพิ่นเนี่ย
มันได้แล้ว
รับจากสวยได้แล้ววะ
สัมมาสัมพุทโธภะคะว
ขอบคุณครับ
เมื่อกวางนี่
า
ไหนโอ้
พุทธังภะคะวัน ตังอภิวาเทมิ
เขามีถุงยืนบ่
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ไอ้แหงหรือให้ไอ้ทะโยบุ
เริ่มแรกเลยมาก่อนมูกับน้ำโคกก่อนเริ่ม
ธัมมังนัมสสามิ
ก็ทำงานกลางวัน เอาอีกเด้อ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แดนปิดตัวใดมันนี่สิเบิ้งมันนี่กดเบิ้งไอ้แพทย์เดี๋ยวดู